สวัสดีปีใหม่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพจแล้วก็ช่อง YouTube นะครับ Tree Garden นะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตอีกหนึ่งตัวนะครับของ บอนสีที่มีชื่อว่าทศกัณฐ์นะครับ สวยขนาดไหนงามขนาดไหนนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับเป็นต้นบอนสีนะครับที่อีกต้นหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้มาหลาย หลายเดือนแล้วล่ะ แต่ผมยังไม่ได้เอาออกมาจากตู้อบนะครับ เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่เขาโตเต็มที่นะครับ ที่เขาโตเต็มที่นะครับ ค่อนข้างที่จะ กำลังจะกัดสีนะครับ อายุต้นนี้ก็ราวๆอายุ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ กัดสีนะครับเด่นชัดมากเลยครับเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่สวยมากนะครับ ต้นต้นแข็งแรงนะครับเนี่ยต้นแข็งแรงนะครับ ลำต้นนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ขึ้นมาเป็นใบนะครับ ขึ้นมาเป็นใบนะครับ อันนี้เป็นใบที่กำลังจะ ที่ใบที่กำลัง แทงยอดแล้วก็คลี่ใบออกมานะครับ อันนี้เป็นใบเดิมนะครับ เป็นใบเดิมนะครับ สวยมากเลยนะครับ ดูลำต้นกันก่อนนะครับ ดูลำต้นกันก่อนนะครับ ลำต้นนะครับจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ถ้าต้นอ่อนนะครับจะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะครับ น้ำตาลนะครับจะมีเสี้ยนนะครับ มีน้ำตาลก็จะมีเสี้ยนนะครับ เด่นชัดนะครับก็จะมีสะพานนะครับ สะพานอ่ะเพื่อนๆเห็นสะพานไหมครับ นี่คือสะพานนะครับ นี่คือสะพานสะพานนะครับ สะพานสะพานหน้านะครับ สะพานหน้านี่ก็จะเป็นสีดำนะครับ อ่ะ ก็เริ่มจากตั้งแต่ต้นขึ้นไปนะครับ เป็นสีดำนะครับ ลำต้นนะครับ ต้นอ่อนนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็จะค่อยมาเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับ มีสะพานหน้านะครับ สะพานหน้านะครับ สีน้ำตาลมีเสี้ยนนะครับ เสี้ยนที่มีลักษณะเป็นขีดๆนี่คือเสี้ยนนะครับ เสี้ยนจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ อ่า ขึ้นมานะครับก็จะเป็น ใบ นะครับ ใบ นะครับ ใบนี้ก็จะมีลักษณะเป็นใบนะครับ สีเขียว นะครับ หนานะครับ แล้วก็กระดูกของใบเนี้ย ก็จะมีสีเขียวเข้มนะครับ นูนนะครับ อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ลักษณะของสี ใบเนี่ยนูนอย่างเห็นได้ชัดกระดูกสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็พื้นใบนะครับ จะมีลักษณะ เป็นสีเขียวนะครับ ตัดด้วยกัดสีด้วยสีขาวนะครับ สวยงามมากนะครับ พื้นใบนะครับ อีกสีหนึ่งก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ เป็นพื้นใบสีน้ำตาลอ่อนนะครับ อันนี้กำลังเริ่มกัดสีนะครับ มาดูที่สะดือนะครับผมสะดือของทศกัณฐ์นั้นบอนสีทศกัณฐ์นั้น จะมีสีแดงนะครับ ชัดเจนมากนะครับ สวยงามมาก ลักษณะเด่นสุดๆนะครับ ก็คือสะดือนะครับจะมีสีแดงนะครับ หูใบนะครับจะมีลักษณะโค้งงอเข้ากันนะครับ ทางด้านหลังนะครับ อ่ะ ใบนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับ แต่ใบนี้นะครับจะยัง กัดสีไม่เต็มที่นะครับผมจะยังกัดสีไม่เต็มที่ นะครับ มาดูลักษณะใต้ท้องใบนะครับ ท้องใบ อ่าก็จะเป็นลักษณะเหมือนบอนปกติทั่วไปนะครับ ไม่มีหูนะครับ ทศกัณฐ์นี้จะไม่มีหูนะครับ นะครับ อ่าอันนี้เป็นใบแรกนะครับที่ยังไม่ได้กัดสีนะครับ พื้นน้ำตาลนะครับ ที่ยังไม่กัดสีพื้นน้ำตาล จะกัดสีขาวออกมาก่อนนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นสี อ่า สีขาวนะครับ กัดสีนะครับ สวยงามมากนะครับ และใบสุดท้ายนะครับที่ขึ้นนะครับ ใบสุดท้ายที่ขึ้นนี้ก็ถ้าแก่มานะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ มีเสี้ยนนะครับ ใบนี้นะครับจะสวยงามมากนะครับ เป็นใบสุดท้าย และยอดสุดท้ายนะครับ แต่กำลังตั้งท้องอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งยอดนะครับ สวยงามมากนะครับ สำหรับราคาทศกัณฐ์นะครับ ตอนนี้นะครับหลังปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จากการวิเคราะห์นะครับทางการตลาดแล้วทศกัณฐ์บอนสีทศกัณฐ์นะครับ มีราคาที่จะ แพงนะครับสำหรับต้นเล็กๆนะครับ ต้นไม่กี่ใบนะครับ ก็จะมีราคาตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับสำหรับ สอง ใบ สาม ใบ สี่ ใบ ห้า ใบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ต้นทศกัณฐ์ต้นนั้นนะครับจะจะเริ่มกัดสีแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเริ่มกัดสีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เม็ด สอง เม็ด สาม เม็ดนะครับ หรือจะเป็นสีขาวนะครับ ถ้าเป็นใบอย่างนี้แต่ยังยังไม่เริ่มกัดสีนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ แต่ขนาดใบก็จะมีขนาดเล็กกว่านะครับ ถ้าเริ่มกัดสีนะครับ เริ่มกัดสีเป็นสีขาว เหมือนใบนี้นะครับ ก็ราคาก็จะอีกอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ถึง สองพันสองร้อย ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่าถ้า กัดสีประมาณนี้นะครับก็จะประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท ถ้ามากที่สุดถ้าสวยขึ้นมาอีกก็จะประมาณ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฟอร์มนี้เลยก็จะประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็นฟอร์มที่ใหญ่แล้วก็ที่สวยงามนะครับ เป็นที่ต้องการของท้องตลาดนะครับนักสะสมบอนสีส่วนมากนะครับก็จะ เก็บสะสมนะครับเพื่อที่จะขยายแล้วก็ทำพันธุ์นะครับ เพื่อที่จะทำพันธุ์แล้วก็ขยายต่อนะครับไม่ค่อนค่อนข้างที่จะไม่ปล่อยต้นแม่นะครับเพราะว่าบอนสีทศกัณฐ์นี้ การให้ลูกนะครับหรือให้ต้น จะค่อนข้างที่จะให้ช้านะครับการขยายพันธุ์ก็จะมีการผ่า ผ่าหัวนะครับแล้วก็แยกหน่อนะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ อันนี้ก็เลี้ยงไปอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนอาจจะให้ให้หน่อนะครับ สำหรับหัวนะครับ ก็จะเริ่มมีแล้วนะครับดูจากการกัดสีนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ ว่า ไม้มีหัวหรือมีหน่อหรือไม่การกัดสีนั้นสำคัญนะครับจะจะบ่งบอกว่าไม้ต้นนั้นนะครับ มีหัวหรือไม่นะครับถ้าสีเข้มนะครับเริ่มกัดสีการให้สีสม่ำเสมอนั้น ก็จะมาจากแป้งที่อยู่ในหัวนะครับ ฉะนั้นการกัดสีจึงสำคัญนะครับวิธีเลือกต้นไม้ต่างๆนะครับก็ จะให้ความสำคัญของการกัดสีนะครับ ถ้ากัดสีมากหัวอาจจะใหญ่นะครับ อันนี้ก็เริ่มเริ่มมีหัวแล้วนะครับแต่ว่าผมอาจจะยังไม่ได้ผ่าหัวนะครับก็คือปล่อยไว้ให้ ให้มันขึ้นต้นเล็กเลยนะครับ ดูนะครับสวยมากนะครับ ต้นนี้เลี้ยงมาประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ ผมว่าจะปล่อยไว้จนถึงประมาณ ปีหนึ่งถึงสองปีนะครับเพื่อที่จะเอาต้นเล็กเล็กเลยนะครับ ต้นเล็กของหรือต้นลูกของมันที่ออกมาจากต้นทศกัณฐ์บอนสีต้นนี้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราผ่าหัวนะครับการให้สีต่างๆของใบนะครับก็จะมีความลดลงนะครับก็จะลดลงนะครับบอนสีก็จะฟื้นตัวช้านะครับ การกัดสีก็จะลดลงทำให้บอนสีนั้นเจริญหยุดชะงักเจริญเติบโตช้าลงไปอีกนะครับ สำหรับดินนะครับที่ผมบอกไว้ในในคลิปที่แล้วนะครับก็จะมีดินก้ามปูนะครับก็แล้วก็โรยด้วย ปุ๋ยนิดหน่อยนะครับออสโมโคสนะครับดินอันนี้ผสมกับปุ๋ยคอกนิดหน่อยนะครับแล้วก็มี ถาดรองน้ำนะครับ ถาดรองน้ำไว้นะครับ สวยมากเลยทีเดียวนะครับ ต้นนี้ นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบสะสมบอนสีนะครับของตับรามเกียรติ์นะครับก็หาซื้อได้นะครับตามเพจนะครับตามกลุ่มต่างๆนะครับตามกลุ่มที่คนรักบอนสีนะครับก็ช่วงนี้นะครับหลังปีใหม่ราคาอาจจะพุ่ง แรงหน่อยนะครับสำหรับบอนสีทศกัณฐ์นะครับเพราะว่ามันเป็นบอนสีที่หายากค่อนข้างที่จะหายากหน่อยนะครับ แต่เวลาเลือกนะครับก็สังเกตดีๆนะครับว่า บอนสีทศกัณฐ์มันมีความคล้ายกันกับบอนสีอื่นๆอย่างเช่นฮกหลง นารายณ์เรืองภพนะครับต่างๆลักษณะใบ ใบ จะแตกต่างกันนะครับอย่างที่ ผมได้เกริ่นนำแล้วก็ได้แนะนำไว้ในคลิป คลิปก่อนหน้านี้นะครับก็ไปหาดูได้นะครับ ลักษณะเด่นชัดนะครับลักษณะเด่นชัดก็คือตรงนี้นะครับ อ่าเส้นใบนะครับหรือกระดูกใบนะครับจะมีลักษณะเป็นนูนนะครับนูนนูนนะครับถ้าเลือกแล้วก็กระสะดือนะครับจะมีสีแดงนะครับสีแดง นะครับอันนี้เด่นชัดนะครับ ลำต้นนะครับต้นต้นอ่อนก็จะเป็นสีเขียวนะครับพอแก่ใบมาพอมีลายนะครับ ก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับมีเสี้ยนมีสะพานหน้านะครับแต่ไม่มีสะพานหลังนะครับนี่คำว่าสะพานหน้านะครับ สะพานหน้าเอาให้ดู สะพานหน้านะครับจะเป็นสีดำๆนะครับเส้นสีดำๆเส้นสีดำๆนะครับโอเค สวยมากครับแล้วต้นนี้นะครับก็จะไปอบต่อนะครับผมอยู่ในอยู่ในตู้อบนะครับอบต่อนะครับ การอบก็ทำให้อุณหภูมิคงที่แล้วก็การเจริญเติบโตนั้นคงที่นะครับทำให้ต้นไม้นั้นโตเร็วนะครับบอนสีนั้นจะชอบอากาศร้อนและชื้นนะครับแต่ไม่ชอบแฉะนะครับการที่รดน้ำมากเกินไปนะครับจะจะทำให้บอนสีนั้นมีอาการ ช้ำน้ำนะครับหรือ มีอาการใบเหลืองนะครับ ได้ นะครับต้นนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ขายนะครับแต่ว่าถ้า ถ้ามีลูกหรือหรือผ่าหัวนะครับผมก็จะเอามาบอกอีกทีนึงนะครับ อ่า นะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับบอนสีอะไรนะครับบอนสีพันธุ์อะไรนะครับก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ช่อง Tree Garden นะครับจะนำมาเสนอแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับได้ ได้รู้จักนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ขอนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ ช่อง Tree Garden นะครับเพื่อให้กำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนำความรู้แล้วก็สาระดีๆนะครับการอัปเดตนะครับต่างๆนะครับการปลูกบอนสีต่างๆมาให้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับหรือคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ